ข้อ 41 ครับ จากข้อมูล ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่หลั่งเข้าสู่กระแสเลือด แล้วทำให้เพศชายมีลักษณะของการแตกเนื้อหนุ่ม ผลิตมาจากเซลล์กอในอัณฑะ ภายใต้การกระตุ้นโดยฮอร์โมนขอจากต่อมคอ ข้อนี้ครับโจทย์ถามว่า เซลล์กอฮอร์โมนขอและต่อมคอคืออะไรตามลำดับนะครับ โดยตัวเลือกแรกนะครับ เซลล์กอคือเซลล์เลดิก ฮอร์โมนขอคือฮอร์โมน FSH และต่อมคอคือต่อมพิทูอิทารี นะครับ ตัวเลือก 2 นะครับ เซลล์กอคือเซลล์เลดิก ฮอร์โมนขอคือฮอร์โมน LH และต่อมคอคือต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับ ตัวเลือก 3 นะครับ เซลล์กอคือ interstitial cell นะครับ ฮอร์โมนขอคือฮอร์โมน TSH และต่อมคอคือต่อมพิทูอิทารีนะครับ แล้วก็ตัวเลือก 4 เซลล์กอคือเซลล์ interstitial ฮอร์โมนขอคือฮอร์โมน GnRH และต่อมคอคือต่อมไฮโปทาลามัสนะครับ ข้อนี้ครับเกี่ยวกับฮอร์โมนของเพศชายนะครับ ก็มาดูระบบฮอร์โมนของเพศชายกันนะครับ คือ จะเริ่มจากไฮโปทาลามัสที่อยู่บริเวณสมองนะครับไฮโปทาลามัส จะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่า GnRH นะครับ ลงมากระตุ้นต่อมใต้สมอง นะครับ ต่อมใต้สมองส่วนหน้า หรือมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับ คือต่อม พิทูอิทารี แกลนนะครับ โดยต่อมใต้สมองนะครับ พอได้รับ GnRH หรือชื่อเต็มของ GnRH คือ Gonadotropin Releasing Hormone นะครับ เมื่อต่อมพิทูอิทารีได้รับ GnRH ปุ๊บ จะหลั่งสาร 2 อย่างครับ คือหลั่งฮอร์โมน LH และฮอร์โมน FSH นะครับ ฮอร์โมน LH นะครับ คือ luteinizing hormone นะครับ ส่วนฮอร์โมน FSH คือ follicle stimulating hormone LH คือ luteinizing hormone ทีนี้นะครับพอ LH หลั่งมาปุ๊บ LH จะมากระตุ้นเซลล์ ตรงนี้นะครับ เรียกว่า interstitial cell of Leydig นะครับ LH จะมากระตุ้น Leydig cell หรือ มีอีกชื่อหนึ่งว่า interstitial cell จากนั้น Leydig cell เนี่ยครับจะหลั่งเทสโทสเตอโรน นะครับ ดังนั้นข้อนี้โจทย์บอกว่า ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนผลิตมาจากเซลล์กอ เซลล์กอก็เลยเป็น Leydig cell นะครับ ในอัณฑะภายใต้การกระตุ้นโดยฮอร์โมนขอ ฮอร์โมนขอก็คือฮอร์โมน LH นั่นเองนะครับ ซึ่งฮอร์โมน LH นี้ จากต่อมคอ ต่อมคอก็คือต่อม anterior pituitary หรือต่อมใต้สมองนะครับ ข้อนี้ จึงตรงกับข้อตัวเลือก2ครับ คือ Leydig cell ฮอร์โมน LH และต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับ ข้อ 1 นี้ผิดตรง FSH เนอะส่วน pituitary ก็คือต่อมใต้สมองนั่นเองนะครับ ข้อ 3 interstitial cell ก็คือเป็นอีกชื่อหนึ่งของ Leydig cell นะครับ เหมือนกัน นะครับ แต่ตรงนี้ผิดตรง TSH TSH เนี่ยครับคือ thyroid stimulating hormone เป็นฮอร์โมนที่หลั่งมาจากต่อม pituitary เหมือนกันนะครับ แล้วไปมีผลต่อต่อมไทรอยด์คือไปกระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์หลั่งฮอร์โมนไทรอกซินนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับผิดตรง GnRH นะครับ กับไฮโปทาลามัส คือ GnRH หลั่งมาจากไฮโปทาลามัสเช่นกัน แต่ GnRH ที่หลั่งมาจากไฮโปทาลามัสหลั่งมาสู่ anterior pituitary GnRH หน้าที่ก็คือกระตุ้นให้ pituitary หลั่ง LH กับ FSH เท่านั้นนะครับ ส่วนหน้าที่ของ FSH นะครับ ในเพศชายนะครับ FSH จะไปกระตุ้นการสร้างสเปิร์มนะครับ ก็คือ spermatogenesis นะครับ ข้อนี้จึงตอบว่า ฮอร์โมน LH จากต่อมใต้สมองส่วนหน้าหลั่งมากระตุ้นให้เซลล์เลดิกสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะไปกระตุ้น การเกิดลักษณะเด่นของเพศชายต่อไปนะครับ